มีชายคนหนึ่งที่หัวใจถูกสะกดไว้ด้วยเต่าเพียงตัวเดียว ทุกอาทิตย์เขาจะแวะเวียนไปที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำไม่เคยขาดเพื่อไปเฝ้ามองเต่าตัวโปรด และเมื่อถึงเวลาปิดทำการ เขาก็จะเอ่ยคำลาอย่างอาลัยอาวรณ์ทุกครั้ง ภาพความผูกพันนั้นไม่อาจเล็ดลอดสายตาของโมกุโระไปได้ เขามองทะลุถึงกิเลสตัณหาที่ซ่อนลึกอยู่ในใจของชายผู้นั้น โมกุโระจึงเข้าไปตีสนิทโดยแสร้งว่าตัวเองก็ชื่นชอบเต่าเหมือนกัน เพื่อได้สนิทกันมากขึ้น ชายหนุ่มจึงเปิดใจเล่าความหลังให้ฟังว่าในวัยเด็กเขาถูกกลั่นแกล้งอยู่เสมอ เขาทำได้เพียงหดตัวด้วยความหวาดกลัวไม่กล้าขัดขืน ซึ่งท่าทางนั้นมันช่างเหมือนกับเต่าไม่มีผิด เขาจึงปักใจเชื่อว่าชาติที่แล้วเขาต้องเกิดเป็นเต่าแน่ๆ การได้มองดูมันจึงทำให้เขารู้สึกสงบใจและปลอดภัยอย่างประหลาด แต่ช่างน่าเสียดายที่เขาทำได้เพียงมองผ่านตู้กระจก เขาปรารถนาเหลือเกินว่าขอแค่ครั้งเดียวในชีวิตที่จะได้สัมผัสตัวมันจริง ๆ แบบไม่มีอะไรกั้น โมกุโระจึงอาสาจะช่วยสานฝันนั้นให้เป็นจริง วันรุ่งขึ้นโมกุโระบอกชายหนุ่มว่าวันนี้พิพิธภัณฑ์ปิดทำการ ถ้าเป็นตอนนี้คุณจะได้เจอกับเต่าแบบใกล้ชิดเลยล่ะ ชายหนุ่มได้ยินดังนั้นก็ตื่นเต้นสุดๆ รีบไปยังพิพิธภัณฑ์ทันที แต่ทว่าเมื่อไปถึงหน้าทางเข้าเขารออยู่นานถึง 2 ชั่วโมงก็ยังไม่เห็นวี่แววของเต่า เขาเริ่มคิดว่าถูกโมกุโระหลอกเข้าให้แล้ว แต่ในจังหวะที่ถอดใจกำลังจะหันหลังกลับเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เจ้าเต่าตัวนั้นกำลังคลานออกมาทางประตูตรงเข้ามาหาเขา ชายหนุ่มดีใจจนเนื้อเต้น รีบเข้าไปบอกความในใจใส่เจ้าเต่า และดูเหมือนมันจะฟังรู้เรื่องเสียด้วย เพราะมันพยักหน้าตอบรับเขา คืนนั้นเองเจ้าหน้าที่พบว่าเต่าในตู้หายไป เป็นฝีมือของชายหนุ่มที่แอบลักลอบพามันขึ้นรถหนีไปนั่นเอง เมื่อถึงบ้านโมกุโระก็โผล่มาเตือนเสียงเครียด ผมบอกว่าจะให้เจอกันเฉยๆ ไม่ได้บอกให้คุณขโมยมันกลับมานะ เต่ามันอยู่ในที่แคบๆแบบนี้ไม่ได้ รีบเอามันไปคืนซะ แต่ชายหนุ่มปฏิเสธเสียงแข็ง ยืนกรานว่าจะเลี้ยงและใช้ชีวิตอยู่กับเต่าตัวนี้ตลอดไป โมกุโระรู้สึกโมโหกับความดื้อรั้น แต่ในเมื่อต้องการแบบนั้นเขาก็จะจัดให้สาสมใจ 3 วันต่อมาชายหนุ่มกลับมาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอีกครั้ง แต่ทว่าสถานะของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะเขาได้กลายร่างเป็นเต่าไปเสียแล้ว เจ้าหน้าที่มาพบเข้าจึงจับเขาโยนลงไปในตู้กระจกถูกขังรวมกับเจ้าเต่าตัวนั้นไปตลอดกาล